นี้มันมันมันเสื่อมละเพราะว่า บางทีเราเอาคำว่าพรรค เราเอาคำว่าพวก เราเอาคำว่าอุดมการณ์เราเอาคำว่าประชาธิปไตยมาตัดพี่ตัดน้อง พี่น้องในที่นี้คือพี่น้องมุสลิมีน พี่น้องลองสังเกตคนที่เชียร์ทักษิณชินวัตรกับเชียร์เชียร์เชียร์สุเทพเนี่ย ให้เป็นมุสลิมสองคนมานั่งคุยกันดีไม่ดีมันต่อยกันนะ เพราะตอนนี้เอาเอากันตรงไปตรงมา ต่อยกันเผลอเจอแง้งหมัดใส่กันเมื่อเมื่อตอนกลางวันนี่ผมไปเจอมาที่ดารุสลามก็มีคนพูดถึงคนคนหนึ่ง เขาปักใจฝังหัวมากว่าท้าเลยเขานี่ท้าเลยท้าแม้กระทั่งสุเทพเทือกสุบรรณให้มาดีเบตกัน เขาจะเป็นตัวแทนทักษิณเองนี่มุสลิมเรา แรง พี่น้องครับอันนั้นเป็นเรื่องอัศบียะห์เป็นเรื่องจาฮิลียะห์ นะเป็นเรื่องจาฮิลียะห์ท่านจะนิยมชมชอบก็เป็นสิทธิ์อันนี้ไม่ว่าแต่รักไม่ได้ รักให้กับคนที่อีหม่านเท่านั้น รักให้กับคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้น จำไว้นะครับท่านชอบรถคันนี้ชอบได้บ้านหลังนี้ทั้งที่ไม่ใช่ของเรา ถูกไหมฮะ เออเราไปโอ้โหทรงมันสวยว่ะชอบมันเห็นไหมแต่จะไปเอาเขาได้ไหม ไม่ได้ อืมเหมือนกัน ดังนั้นไอ้วิกฤตตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นางเลิ้งอ่ะมันลามเข้ามาแถวอะไรสุเหร่าด้วย นะมันเข้ามาในชายคาบ้านเราด้วยผัวกับเมียทะเลาะกัน เถียงกันเพราะว่าเชียร์กันคนละฝั่งนะไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ยมันลามเข้ามาถึงตรงนี้ไม่พูดไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นในยามฟิตนะห์เนี่ยให้เราผูก ใจร้อยประสานใจความเป็นมุมินเข้ามาเป็นพี่น้องกัน ผมเองมีประสบการณ์ฮะ ที่อยุธยาลูกศิษย์ผมก็เยอะเสร็จแล้วก็ถกกันเรื่องการเมือง นะเอาแล้วเป็นเรื่องเลยไฟลุก ผมก็เลยตัดบทผมบอกว่าสมมุติว่าชื่อบางบางหมัดก็แล้วกัน ผมบอกว่า บางหมัดเนี่ย เป็นมุมินไหมเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมไหมเป็นมุสลิมเอาแล้วเขานิยมอะไรเขานิยมเสื้อแดง ผมน่ะรักเขา แต่ผมเกลียดเสื้อแดง ผมปฏิเสธคนคนนี้ไม่ได้เพราะเขาคือเป็นมุมิน มาละหมาดวันศุกร์มาฟังคุตบะห์มาถามปัญหาศาสนา แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณรักใครคุณรักสุเทพใช่ไหมอีกซีกหนึ่งผมถาม คุณรักสุเทพคุณชอบสุเทพแล้วคุณจะเกลียดบางหมัดเหรอ ไม่ได้ แต่ว่าบางหมัดเนี่ยเขาชอบ แต่ผมบอกบางหมัดอย่าไปรักนะอย่าไปรักทักษิณนะ เอออย่าไปรักยิ่งลักษณ์นะเพราะคำว่ารักนี่ให้ได้เฉพาะคนที่เป็น มุสลิมชอบนี่มันมันเบาหน่อยมันนิดนึง นี่บางคนนี่มากกว่ารักมันหลงไปแล้วอ่ะ โอ้โหกำนันนี่มาชาอัลลอฮ์เลย นะไม่ได้เห็นหน้ากำนันสักวันจะป่วย ไม่ได้ยินเสียงกำนันดูมันจะ เลยเถิดกันไปเยอะแล้วอันตรายฮะ อยู่ในยุค อยู่ในยุคฟิตนะห์แล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งในยุคฟิตนะห์ต้องผูกสัมพันธ์กับคนที่เป็นมุมินด้วยกันรักใคร่กันยึดไม่งั้นแตกแน่ เนี่ยเห็นไหมฮะเวลาวิกฤตมันเกิดเนี่ยมันก็พิสูจน์ทองแท้ได้ว่าเราอีหม่านแค่ไหนและเรามีความรู้แค่ไหนถ้าเราโง่เราก็ตกเป็นเหยื่อของฟิตนะห์ มันเหมือนว่าไม่ได้มาจ้องจะมาเล่นงานมุสลิมแต่อย่างน้อยมันก็มีผลกระทบ ไม่ส่วนใกล้ก็ส่วนไกลยังไงเข้าไปอยู่ในหัวใจเราไปละ แล้วก็ทำให้เราเกลียดกันไม่ได้นะพี่น้อง ผมเองพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าอันนี้เป็นเรื่องฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นแล้ว ค่อนข้างจะ ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญ ที่สำคัญ ยึดเมื่อเมื่อเราเราอยู่ในใน วิกฤตอย่างนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือรักใคร่ปรองดองสามัคคีจะเกิดความสามัคคีได้ต่อเมื่อยึดมั่นในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์